โอเคครับก็ก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับก็อ่ะขึ้นจอเลยนะครับบัตรการีน่า20 บาทนะครับถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดบัตรการีน่าจากพี่ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับเวลาพี่ลงคลิปน้องจะได้ไม่พลาดนะครับน้องจะได้มาเป็นคนแรกๆนะครับแล้วก็จะได้มีโอกาสได้บัตรการีน่าจากพี่ไปนะครับโอเคไปดูคลิปนี้กันเลยดีกว่าโอเคก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้พี่ก็จะมารีวิวสิทธิ์ขั้นสูงเป็นสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นที่29นะครับเป็นเดือนตุลานะครับส่วนเดือนกันยาก็พี่ได้ทำคลิปไปแล้วนะครับก็ใต้ลิงก์เลยนะครับถ้าเกิดใครยังไม่ดูนะโอเคไปดูกันเลยดีกว่าก็นี่เลยนะครับหน้าเข้าฝ่ายพันนะครับผมก็เป็นลักษณะเหมือนนกอินทรีเลยนะครับซีเล็กนะครับถ้าเกิดพี่ดูไม่ผิดนะก็ประมาณนี้เลยก็หน้าเข้าสวยพอใช้ได้เลยนะครับผมก็มาดูของรางวัลกันเลยดีกว่านี่นะครับเครดิตก็มุมขวาล่างเลยนะครับเขาก็จะใส่เครดิตในคลิปของเขามาอยู่แล้วนะครับผมไม่ว่ากันเนาะสำหรับศูนย์ขั้นนะครับก็สายฟรีก็ได้50 บาทไปนะครับส่วนสายเติมก็จะได้ชุดเป็นชุดแบบนี้เลยนะครับก็เป็นเสื้อยืดธรรมดาธรรมดานะครับก็เอาไว้ใส่เล่นได้อยู่นะครับผมก็ดูดีอยู่นะครับก็5ขั้นสายฟรีก็จะได้เป็นโปรไฟล์เป็นรูปภูเขานะครับนี่นะครับ10ขั้นก็จะได้เป็นกระทะเลยนะครับกระทะคือสวยมากเลยนะครับทุกคนดูดิกระทะคือแบบสวยมากเลยนะครับผมว่าทุกคนต้องเติมอ่ะต้องเติมเอากระทะนะครับน่าจะแรนะครับทุกคนนี่ก็เป็นรูปนกอินทรีนะครับตรงข้างหน้านะครับส่วนข้างหลังก็เป็นด้วงนะครับน่าด้วงมีปีกนะถ้าดูไม่ผิดนะน่าจะเป็นรูปด้วงนะครับก็สวยนะครับออกแนวทองทองนะซีซั่นนี้นะออกแนวทองทองดำๆนะครับโทนนะโอเครถกระบะนี่แล้วก็มีรถกระบะอีกแล้วนะครับซีซั่นที่แล้วก็มีรถนะครับซีซั่นนี้ก็มี skin รถอีกแล้วนี่เป็นรถกระบะเลยนะครับผมก็ rare มากๆเลยนะรถกระบะนี่ก็เป็นนกอินทรีนะ ที่พี่เดาไม่ผิดเลยก็ซีซั่นนี้ก็น่าจะเกี่ยวกับนกอินทรีเยอะอยู่เหมือนกันนะโอเคก็30ขั้นก็ได้เป็นรูปปกเป็นไฟเลยนะครับเป็นรูปปกไฟนี่นะครับ40ขั้นสายฟรีก็จะได้เป็นเสื้อออกแนวทองทองไปนะครับแล้วก็มีเหมือนผ้าพันคอด้วยนะครับนี่ก็ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับพี่ก็บรรยายไม่ถูกเหมือนกันนะนี่ดูเอาเองละกันนี่นะครับ50ขั้นก็จะเป็นตัวผู้หญิงผมบอกเลยเสื้อผู้หญิงแบบสวยมากเลยนะครับคือแบบมันมีแบบตรงไหล่นะครับเป็นสีทองทองตรงไหล่ลงมาด้วยนะครับเหมือนเป็นขนนกอย่างนั้นเลยนะครับคือสวยมากเลยนี่ก็ดูเอาเลยกันนะครับทรงผมก็แนวอียิปต์หน่อยนะครับเหมือนฟาโรห์อียิปต์อะไรประมาณนั้นเลยนะครับพี่ก็อธิบายไม่ค่อยถูกเนาะนี่ก็ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับนี่กางเกงก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็น่ารักดีนะครับส่วนรองเท้าก็เป็นรองเท้าแบบนี้นะครับผมโอเคชุดผู้หญิงก็ประมาณนี้เลยก็น่ารักพอใช้ได้เลยครับ นี่80ขั้นก็ได้เป็นปืนก๊อกไปเลยนะครับปืนG18 ล่ะครับนี่ก็สวยพอใช้ได้เลยนะครับเนี่ยดูดิเป็นขนนกนะครับเนี่ยเป็นนกอินทรีนะครับนี่เห็นไหมเห็นไหม ส่วน100ขั้นก็สายเติมก็จะได้เป็นสเก็ตบอร์ดไปเลยนะครับคือแบบโคตรอลังการอะทุกคนดูดิมีสเก็ตเหมือนสเก็ตทองด้วยนะครับแบบอลังการมากเลยนะครับแล้วก็มีไฟตรงท้ายด้วยนะ ถือว่าแจ่มนะถือว่าแจ่มนะนี่ก็ 110ขั้นก็ได้เป็นสายฟรีไปนะครับก็ได้เป็นเสื้อพี่ก็มองลายไม่ค่อยออกนะน่าจะเป็นมังกรนะครับทุกคนถ้าพี่ดูไม่ผิดนะนี่ก็125ขั้นสายเติมก็จะได้เป็นระเบิดนกอินทรีละกันพี่จะเรียกอย่างนี้ละกันนะระเบิดนกอินทรีนะครับนี่ก็ลักษณะประมาณนี้เลยพี่ก็ไม่มีรูปให้ดูนะครับว่าเวลามันระเบิดมันจะเป็นยังไงนะครับนี่นะครับส่วน150ขั้นสายฟรีก็จะได้เป็นโปรไฟล์รูปภูเขาไปเลยนะครับนี่นะครับ150ขั้นสายเติมก็จะได้เป็นเขาเรียกอะไรกล่องดวงใจใช่ไหมครับกล่องดวงใจนะกล่องศพล่ะครับนี่ก็จะเป็นเหมือนสฟิงค์นะเป็นแมวนะครับนี่ก็ประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยนะมีแสงออกมาทางตาด้วยนะครับก็สวยสวยนะครับ170ขั้นก็ได้เป็นเศษคริสตัลเหมือนเดิมไปนะครับผมนี่ก็ตามเหมือนเดิมเลยนะครับนี่ส่วน200ขั้นก็จะได้เป็นกระเป๋าสายฟรีแล้วก็สายเติมเลยครับมาดูสายฟรีก่อนเลยนะครับนี่ก็เป็นกระเป๋าแบบนี้นะครับเป็นกระเป๋าธรรมดานะครับแต่ว่ามีลายตกแต่งก็ประมาณนี้เลย นี่ส่วนสายเติมก็มาดูเลเวล1กันเลยดีกว่าก็เป็นงูอย่างนี้นะครับผม นี่เป็นงูอย่างนี้นะครับก็ยังไม่ค่อยมีอะไรนะมาดูเลเวล2นี่ก็เป็นงูเริ่มแลบลิ้นละเริ่มแผ่แม่เบี้ยละนี่โคตรสวยเลยนะครับส่วนเลเวล3นี่โอ้โหแผ่แม่เบี้ยเต็มที่ แล้วก็มีแสงออกจากตาด้วยนะครับแสงสีชมพูนะแล้วก็เหมือนมีพิษออกจากปากด้วยนะครับเป็นเขียวๆนะเหมือนกดอะเหมือนแบบเหมือนพิษอะ พิษงูอะครับนี่นะออกสีเขียวๆด้วยมาดู125ขั้นกันเลยนะครับเป็นชุดผู้ชายนะครับดูเป็นไงครับทุกคนชุดผู้ชายทุกคนว่าเท่ไหมครับถ้าเกิดทุกคนว่าเท่ก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับผมนี่ก็ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับตรงผมก็จะเป็นงูนะครับงูเป็นหน้างูนะครับตรงหน้าผากอะ นี่ก็ทรงผมประมาณนี้เลยนะครับนี่ก็ดูเอานะครับว่าพิจารณาเอานะครับว่าเท่หรือไม่เท่อะแต่ส่วนตัวพี่ว่าเท่มากเลยนะครับนี่ประมาณนี้เลยส่วนเสื้อก็เป็นนี่ตรงไหล่ก็เป็นนกอินทรีนะครับก็มันเท่ตรงนี้นี่แหละครับผมว่านะ นี่โอเค นี่เป็นเสื้อโค้ทดำด้วยนะครับก็เท่นะครับนี่ส่วนกางเกงก็เฮ้ยกางเกงก็ใช้ได้เลยนะเป็นกางเกงสีดำแบบดำเลยนะครับแบบดำสนิทเลยนะ ก็ได้อยู่นะใส่กับอะไรก็น่าจะเข้านะส่วนรองเท้านี่ก็แจ๋วเลยนะครับโอ้โห นี่รองเท้าก็ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับก็หมดแค่นี้แล้วใช่ไหมหมดแล้วนะครับก็จบไปแล้วนะครับสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นที่29เดือนตุลาคมนะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมเป็นซีซั่นอ่อนแนวทองทองนะครับเป็นนกอินทรีอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับยิ่งไปกว่านั้นนะครับถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดบัตรการีน่าจากพี่ทุกคลิปนะครับก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับจะได้มาเป็นคนแรกๆนะครับจะได้ทันบัตรการีน่าของพี่นะครับผมไปละครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม